สวัสดีอีกครั้งครับ กลับมาอีกครั้ง กลับมาพบกันอีกที เลขมงคลฮานอยครับ สวัสดีผู้ที่ตามทุกคนครับ สวัสดีผู้ที่รับชมรับฟังตอนนี้อยู่นะครับ กับช่องนี้ครับ ช่องทุกๆวันนะครับ ช่องทุกวันคือโอกาสนะครับ อย่าลืมว่าถ้าชอบนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้เลขมงคลฮานอย ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหาเลขมงคลฮานอยวันนี้ ฝากคำย้ำเตือนก่อน ว่าอย่าให้ชม อย่าให้รับชมด้วยความบันเทิงนะครับ รับชมเพื่อมองหาเลขมงคลเท่านั้นครับ เลขมงคลทั้งหมดนี้เกิดขึ้น ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ไม่มีการแจกสูตรให้นะครับ แล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นพนันทุกชนิดครับ รับชมเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยน เปลี่ยน background คำเตือนบ้างละ เดี๋ยวเห็นจนเบื่อ โอเค วันนี้มีคอมเมนต์เข้ามาด้วย แล้วก็ คลิปที่แล้วมีคอมเมนต์มา แล้วก็รู้สึกว่า ว่าเข้า แล้วก็ดีใจกันมาก ก็เลยคิดว่า เฮ้ย น่าจะใช่ใช่ไหม อืม ก็เลยมองมันผ่านตา ก็ ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนจะมาเยอะอยู่พอสมควร อ่ะ เอาว่าเดี๋ยว มาดูผลของวันที่ ยี่สิบหก กันพร้อมๆกันไปเลยนะครับ เริ่มจาก ปกติก่อนนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ แปดห้า อืม แปดห้า ใช่ เจ็ดหนึ่งเจ็ด ก่อน เรามาดูเรื่องของเลขเน่าก่อน เจ็ดหนึ่งเจ็ด เคลียร์นะครับ เคลียร์ ตัดออกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ หายไปเลยหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ด มา มา หนึ่ง นะครับ ผมไม่ได้จับเจ็ดไว้ เป็น อะไรที่น่าเสียดาย ถ้าจับเจ็ดไว้นะครับ อาจจะเอาตัว ตัวของ ศูนย์เนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเจ็ดเนี่ย น่าจะ น่าจะ work เลยแหละ พลาด พลาดไปนิดนึง โอเค เอ่อ ถัดมาครับ ในส่วนของ แปดห้า ครับ เต็มนะครับ เต็มตีน บ้านผมเรียกแบบนี้เลย นะครับ มีเขียวทุกคลิปนะ มีเขียว ย้อนหลังไปดูได้เลย มีเขียวทุกคลิป นะ เพราะฉะนั้น ยินดีด้วยกับคนที่ ติดตามเลขมงคลของเรานะ แล้วก็เอามันไปใช้จนเกิดความมงคล นะครับ ยินดีด้วย นะครับ ถัดมาครับ สำหรับพิเศษ เก้าเก้าสาม ครับ หน่วย ไม่โอเคนะครับ สิบร้อยผ่านอยู่ นะ เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าจับในส่วนของสิบกับร้อยก็น่าจะโอเคอยู่ไม่เป็นไร มาดูเลขมงคลเลขมงคล เก้าครับ ได้อยู่ มีให้เห็นอยู่แล้วก็แปดเจ็ด แปดเจ็ดก็ ผมเล็งไว้มีแปดก็วิ่งมาให้เห็นอยู่แต่ไม่ได้นึกถึงเจ็ดเลยอย่างที่บอกถ้าเอาเจ็ดมาเอี่ยวให้เนี่ยผมว่าอาจจะมีหลายคนที่ ที่มงคลกันไปเข้าเข้ากันไป นะ ก็ถือว่าโอเคเลขมงคลยังนำพาความมงคลให้อยู่นะครับสำหรับเลขเก้าสำหรับพิเศษ ถัดมา วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี บอกว่าห้าสี่ห้าเก้าหกนะครับห้าสี่ห้าเก้าหกเช่นกันครับติดห้า มาเดียวพิเศษเลยติดเก้า สองตัวเนี่ย นะครับแล้วก็ติดสี่ ตรงนี้แหละที่อยากให้โฟกัสด้วยอีกหนึ่งตัว นะครับมงคลคู่ มงคลคู่นะครับมงคลคู่ ถ้าใครจับ เลขมงคล เข้ามาบวกกัน ก็จะชัดเจน นะครับ ชัดเจนเลยนะว่าเป็นสี่ห้า แล้วก็มีเก้าด้วยอีกตัวหนึ่ง นะ โอเคนะครับ วี ไอ พี ผมมองว่า เป็นอะไรที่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 ดูดีๆก็มงคล จับเข้าไปก็เข้าอยู่พอสมควรเลย นะครับ อ่ะรับทรัพย์กันไปผมว่าทุกคนคงอยากจะดูเลขมงคลของวันที่ยี่สิบเจ็ดเรียบเป็นที่เรียบร้อยอยากจะดูมากๆอ่ะเราไม่รอเราไม่รอ เราไม่รอไปเลยไปเลยไปอย่างไวไปอย่างไว ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเอ๊ะทำไมมันกลับ ฝั่งอย่างนี้ล่ะ โอเค แนวตั้งบ้างแนวตั้งดูนะ วิเคราะห์ เลข มงคล ฮานอย ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ เดือนห้าครับ ปี สองห้า หกห้า นะครับ ผม ซัดเลขมงคลให้ก่อนเลยตามสเต็ปเหมือนเดิม นะครับ ยี่สิบเจ็ดนี้ผมให้แปดมาก่อน นะครับแล้วก็เจ็ดแล้วก็ห้าแล้วก็หนึ่งไปอย่างไวครับ ไปอย่างไวครับ หลักหน่วยครับเลขเน่า หลักสิบแล้วก็ หลักร้อยครับ ผมให้เลขหน้าศูนย์ครับ เลขมงคล ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดผมจับคู่ไว้ดังนี้ครับ แปด สามครับ เจ็ด สาม ห้า สามและหนึ่ง สามครับ แปด หกครับ เจ็ด หกครับ ห้า หกและหนึ่ง หกครับ สุดท้ายครับ แปด เก้าครับ เจ็ด เก้าครับ ห้า เก้าและ หนึ่ง เก้า เหมือนเช่นอย่างเคยครับ และ วี ไอ พี แคปได้แคปครับเหมือนเคยครับแคปได้แคปครับขอให้เกิดความมงคลเกิดขึ้นกับคนที่ดูคลิปนี้และนำไปใช้ เปิดโอกาสให้กับตัวเองในทุกๆวัน นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ